มาจะสอนวิธีดูรถจะได้ดูเป็นว่ารถคันไหนสวยไม่สวยเดิมไม่เดิมยังไงดูง่ายสุดครั้งแรกเลยดูที่หัวน็อตฝากระโปรงถ้าหัวมันน็อตเดิมนั่นสิมันจะเปื้อนกับซางแต่ขอให้มันเดิมว่ามีรอยรอยไข
ครับ
ถ้ามีรอยไขแสดงว่าน่าจะเคยทำสีฝากระโปรงมาหรือเปลี่ยนเป็นฝากระโปรงคาร์บอนเคยเปลี่ยนฝากระโปรงคาร์บอนแล้วเขาไขแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนกลับคืนมันก็เลยต้องมีรอยรอยไขสอง รถโดนทำสีทางแก้มาไหมทางด้านนี้มาตรงทางนี้ไหมใช่ไหมไม่มีรอยไขถ้ามีรอยไข ก็นั่นแหละเหมือนกันเหมือนกันเขาไขไปทำอะไรรู้ไหม
เขาขายไปเพื่อไป เก็บสี
ถูกต้องนี่ฉลาดนะในด้านข้างด้านหน้าด้านหน้าให้ดูง่ายสุดควรจะดูด้านหน้าก่อนดูดูตอนเป็นจุดแรกจะดูง่ายสุดนะตรงตรงหัวน็อตฝากระโปรงนี่นะต่อมาก็ดูด้านหน้าคานหน้าเห็นไหมกลมไหมเป็นทรงเลขาคณิตไหมกลมคือต้องกลมจริงนะไม่ใช่กลมแบบดูดดูดเบี้ยวเบี้ยวไม่ได้อ่า
ใช่ ใช่ใช่ครับ
นี่เห็นไหมหัวน็อตแต่ละชิ้นนี่ไม่เคยไขใช่ไหม
ครับ
เห็นไหมตาไก่เห็นไหมนี่สติ๊กเกอร์ตาไก่นี่ เห็นไหมสติ๊กเกอร์ยังอยู่จากโรงงานต้องมีสติ๊กเกอร์อย่างนี้อันนี้คือยี่ห้อฟอร์ด นะสอนดูยี่ห้อฟอร์ดมอกสติ๊กเกอร์มอกอยู่เห็นไหม
ครับ
ถ้าถ้าไม่มีนะไม่มีถ้าถ้าเกิดว่าเป็นของปลอม
เป็นเป็นอะไร
อ่าไม่ไม่ไม่ค่อยมีอ่าโอเคนี่แก้มซ้ายแก้มขวาดูให้ดีดูซอกจักรแลให้ดี เห็นไหมหัวน็อตนะต้องคมอย่างนี้เจ๋งนี่รถปีไหนนี่ปีหกสองอันนี้สวยด้วยได้ชุดแต่งด้วยรถปีใหม่ๆด้วยนะมี roll bar ให้ด้วยอันไหนคือ roll bar อ่าไหนอ่านรู้จักไหม roll bar คืออะไรไหนชี้ให้ดูหน่อย
โลบา
ไหนอันไหน roll bar อ่าไม่ไม่ต้องบอกเขาให้เขาเก่งเองแล้วไหนคือคิ้วล้อ
คิ้วล้อนี่
อ่าเนี่ยคือคิ้วล้อ
ครับผม
อืมอันนี้คือยางอะไร
ยาง เอ่อของ ของ
ไม่ยางอะไรยางอะไร
ยางกูด กูดลีกูดกูดลีดครับกูด
โอเค <laughs> อันนี้คือ ยางไอ้ยางออฟโรดเออเห็นไหมดูดอกมันใหญ่ๆไอ้เขาแต่งแบบออฟโรดอ่าดอกมันใหญ่ไหม
ครับ ครับ อ๋อครับ
ออฟโรดแปลว่าอะไร
รถก็คือ ยางเกี่ยวกับพวกก็รถของไอ้ไอ้พวกฟอร์ดแหละครับไอ้ของไอ้แรนเกอร์
เออบอกแรงเกอร์อืมเอาเอาเข้าไป <laughs> เอาไว้บุกเอาไว้ที่เป็นทางที่ไม่ใช่ไม่ใช่ถนน off แปลว่าถนนเออ road ว่าถนน off แปลว่าไม่ใช่แปลว่าปิดนะแปลว่าไม่ใช่ถนนนะอ่าคือนอกเส้นทางเอาไว้ใช้ในนอกเส้นทางอ่านอกเส้นทางถนนนี่ภายในรู้สะอาดสะอาดสะอ้านอันนี้ยังไม่แกะรถปีใหม่ปียี่ ปีฮะปียี่สิบสองเหรอฮะใช่ไหม
เจ๋งสักปีเท่าไหร่ครับยี่สิบสองป่ะ
ฮะปีไหนนะ
คันนี้ปีสิบเก้าครับ
อ๋อปีสิบเก้ารถปีสิบเก้าราคาสามแสนห้าหมื่นเก้าพันผ่อนเท่าไหร่หกพันกว่าบาทนี่แพงไหม
พันกว่าบาท
เออได้รถใหม่ๆยกสูงฟอร์ดอย่างเงี้ย
ผมว่า
เดิมๆอย่างเงี้ยภายในสวยๆอย่างเงี้ยชุดแต่งครบอย่างเงี้ย
น่า
ยางมือหนึ่งอย่างเงี้ยถูกหรือแพง
ผมว่าน่าจะไม่แพง
ไม่แพงนะถ้าเป็นเราถ้ายังไม่ซื้อเราซื้อไหมคันนี้
ครับผม ผมว่าน่าซื้อครับซื้อไป ใช้งานขนของน่าเหมาะครับเพราะว่า
อืม
ซื้อที่ไหนครับ
เต็นท์มังกรสิครับ
เออถูกต้องเก่งมากดีมากโอเคครับสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับที่เต็นท์มังกรนะครับสวัสดีครับ
ไง ครับ